ความเป็นมา ชุมชนบ้านวังทอง ตำบลเถินบุรี อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง เป็นชุมชนที่มีการปลูกผักในครัวเรือนของตนเอง โดยมีผักหลากหลายชนิด ส่วนใหญ่ทำในรูปแบบเกษตรแปลงเล็กในครัวเรือน มีทั้งรูปแบบปลูกผักไว้กินเอง และปลูกผักไว้เพื่อขาย ทำให้เกิดรายได้ ผู้บริโภคที่ซื้อไปก็ได้ผักที่มีคุณภาพ ปลอดสารพิษ ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ เมื่อเป็นแหล่งที่มีการปลูกผักปลอดสารพิษ ทำให้ผู้บริโภคที่รักสุขภาพ และพ่อค้าที่ต้องการรับซื้อผัก ต้องการผักที่ปลอดภัยนำไปบริโภคในครัวเรือน และต้องการนำไปขายที่ตลาดเป็นจำนวนมาก จากเกษตรในครัวเรือน ก็มีการพัฒนาโดยการรวมกลุ่ม ให้เป็นเกษตรรูปแบบการส่งเสริมเศรษฐกิจ มีการขยายแปลงผักเพิ่มมากขึ้น เกษตรกรมีรายได้จากการขายผัก มีเงินหมุนเวียนในชุมชนมากขึ้น ส่งผลให้เศรษฐกิจในชุมชนดีขึ้น เมื่อมีความต้องการมากขึ้น จึงส่งผลให้มีปัญหาที่ตามมาคือ เกษตรกรไม่สามารถควบคุมเวลาในการรดน้ำผักได้ เนื่องจากต้องไปส่งผักให้ผู้บริโภค และไปขายผักที่ตลาด ในบางครั้งก็เกิดภารกิจที่เร่งด่วน ไม่มีเวลารดน้ำผัก ส่งผลให้ผักเกิดความเสียหาย ปริมาณผลผลิตลดลง ทำให้ความเชื่อมั่นของพ่อค้า รวมถึงผู้บริโภคที่เข้ามาติดต่อซื้อผักลดลงไปด้วย นอกจากปัญหาในเรื่องของเวลา แล้วยังมีปัญหาในเรื่องของค่าไฟฟ้า ในการปั๊มน้ำเพื่อรดน้ำผัก ส่งผลให้ค่าไฟฟ้าเพิ่มสูงขึ้น จึงทำให้ต้นทุนการผลิตสูงขึ้นด้วย จากสภาพปัญหาดังกล่าว นักศึกษากศน.ตำบลเถินบุรี จึงนำสภาพปัญหามาร่วมกันคิด วางแผน เพื่อแก้ปัญหาในชุมชน โดยการคิดค้นตู้คอนโทรลไฟฟ้า Smart Farmer เพื่ออำนวยความสะดวกแก่เกษตรกร เพื่อประหยัดเวลาและประหยัดพลังงานไฟฟ้า วิธีการ 1. ครู กศน. ตำบล นักศึกษากศน. ตำบลเถินบุรี ร่วมประชุมวางแผน และศึกษาภาคทฤษฎี ร่วมกับเกษตรกรกลุ่มปลูกผัก แหล่งเรียนรู้การปลูกผักปลอดสารพิษ บ้านวังหิน หมู่ที่ 6 และบ้านวังทอง หมู่ที่ 12 ตำบลเถินบุรี อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง 2. นักศึกษากศน.ตำบลเถินบุรี ศึกษาวิธีในการทำเครื่อง control Smart Farmer และหาวัสดุที่จะใช้ในการดำเนินการ 3. ดำเนินการจัดทำเครื่อง control ไฟฟ้า Smart Farmer วัสดุที่ใช้ในการดำเนินการ 1. สายไฟขนาด 2.5 2. เหล็กกล่องขนาด2 คูณ 1 นิ้ว 3. ไม้อัด 4. ตู้ control 5. ไม้ฉาก ดินสอ ตลับเมตร 6. สมาร์ทโฟน 7. เต้าเสียบ ขั้นตอนการดำเนินงานของนวัตกรรม 1. เลือกเครื่อง control ไฟฟ้า Smart Farmer 2. ทำฐานในการติดตั้งเครื่อง control ไฟฟ้า Smart Farmer 3. นำปลั๊กไฟและเครื่อง control ไฟฟ้า Smart Farmer ติดกับฐาน 4. นำสายไฟต่อเข้าปลั๊กตัวเมีย เข้าเครื่อง control ไฟฟ้า Smart Farmer โดยต่อสาย L และ N 5. ติดตั้งเครื่อง control ไฟฟ้า Smart Farmer กับฐาน 6. โหลดแอป Smart Life ลงในมือถือ และเชื่อมกับเครื่อง control ไฟฟ้า Smart Farmer
สวัสดีครับอันนี้เรามาสาธิตตู้ที่สวนนะครับใช้งานจริงนะครับ แต่ที่สวนปัญหาก็จะมีว่าเราไม่มีเราเตอร์ Wi-Fi อยู่ที่บ้าน แต่เรามีตัว Air Card ตัวนี้ครับ เราใส่ซิมเข้าไป Air Card ตัวนี้จะมีหน้าที่ปล่อยสัญญาณอินเทอร์เน็ต เพื่อจะให้ส่งคำสั่งมาที่กล่องตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราสาธิตให้ดูนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนกลางสวนนะครับ เราจะไม่มี Wi-Fi บ้าน แต่โทรศัพท์ อันนี้โทรศัพท์ของเรามีสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากเครือข่ายอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ห่างตู้นะครับ อันนี้โทรศัพท์เราไม่มี Wi-Fi เราใช้อินเทอร์เน็ตผ่านเครือข่าย ส่วนตู้นั้นใช้อินเทอร์เน็ตผ่าน Air Card นะครับ เราสามารถเปิดนะครับ เนี่ยครับปั๊มน้ำทำงาน นะครับพอปั๊มน้ำทำงานสปริงเกอร์เราก็ทำงานทั่วสวนเลย นี่นะครับ เราสามารถอยู่ที่ไหนของโลกก็ได้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันนะตอนนี้เราอยู่ในสวนนะครับ เราไปดูที่สปริงเกอร์ใช้งานจริงนะครับ อันนี้เราปิดก่อน พอปิดเราปิดครับ สถานะปั๊มหยุดทำงาน ทีนี้เราจะไปอยู่สปริงเกอร์นะ ต่อยอดใช้กับโซลาร์เซลล์นะครับได้ประหยัดพลังงานมากขึ้น แต่ตอนนี้เรายกตัวอย่างพัดลมมาเสียบเลยปกติเราใช้กับปั๊มน้ำที่มีเปิดสปริงเกอร์ ให้กับชาวสวนครับ เราสามารถปิดเปิดได้มา
แล้วไฟมันได้ประมาณไหนอะคะ
ไฟได้ทั่วไปของการไฟฟ้ามาเต็มเราก็ใช้ได้เต็มนะครับตู้ใบนี้
อันนี้ใช้กับใช้หลายๆชิ้นนี่ใช้ได้
ใช้ได้ครับ ตอนแรกเราทำเพื่อจะเป็นตู้ control ภายในบ้าน แล้วเราก็มาพัฒนาให้เป็น ให้กับเข้ากับเกษตรกร ให้กับชาวสวนครับไปใช้กับปั๊มน้ำในสวน ตอนนี้ใช้ได้ครับ
แล้วเครื่องหนึ่งนี่งบประมาณ
ประมาณ2,000กว่าบาท ไม่แพงครับ เปิดปิดได้ง่าย
แล้วอันนี้คือเรารับถึงนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ช่วงที่พัฒนาแล้วก็หาข้อบกพร่องอยู่ ถ้าอนาคตอาจจะเรา ผลิตตอนนี้เรากำลังดูว่ามีปัญหาอะไรบ้างติดขัดอะไรบ้าง แล้วก็ต่อยอดจากโซลาร์เซลล์
อบจจะได้ไปช่วย
อ๋อครับขอบคุณครับ